สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพีชจะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับดีๆให้กับคุณนะคะนะในสิ่งที่คุณนะคะ สามารถนะที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆเลยนะคะนะอันดับแรกเลยนะคุณต้องนะรู้ว่าคุณนะปรารถนาสิ่งใดหรือต้องการสิ่งใดหรือจะเป็นเขาเรียกว่าความฝันของคุณหรือเป้าหมายของคุณนะ คุณสิ่งนี้คุณต้องรู้คุณต้องมีนะถ้าใครไม่รู้นะคุณต้องนะเขียนลงไปในสมุดของคุณนะคะนะอันดับที่2นะคะก็คือนะคะคุณนะต้องนะมีความเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะหรือบางครั้งเราจะเรียกว่าคุณสามารถจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการนะ ข้อที่3นะ ก็คือนะคุณนะลงมือทำเหมือนกับว่า action นะคุณต้องมีการลงมือทำนะบางสิ่งบางอย่างเขาก็อาจจะส่งเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์บางอย่างที่มันสามารถไป ทะลุ เป้าหมายของคุณโดยเร็วนะและนะข้อที่4คุณนะต้องนะวางใจนะวางใจว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่5นะคะ คุณนะคะ ต้องนะคะเหมือนกับว่าพอเราเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วใช่ไหมข้อที่5ก็คือ ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการยังไงลองไปทำดูนะคะ